ขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านนะฮะที่ช่วยสอนวันนี้แล้วก็ได้ความรู้ดีค่ะเพราะว่าได้ลงมือปฏิบัติจริงเพราะว่ามันสามารถทำเป็นประกอบอาชีพก็ได้ แล้วก็
รุ่นยังไม่จบแล้ว
ขอขอบพระคุณอาจารย์ทุกคน อาจารย์กี่คนนะห้าห้าคนใช่ไหม
ก็
แปด
แปดคน
ที่ขวาแล้ว
แปดเลยเหรอคะ
นับสิ
แปดทั้งทั้งแปดท่านเลยค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะแล้วหวังว่าครั้งหน้า ครั้งหน้าน่าจะได้เจอกันอีก และน่าจะได้เจอกันทุกปีก็ดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณหล่อทุกคนเลยค่ะ
อ่าจบ
หล่อหล่อ
จบสวย
เดี๋ยวมาทุกครั้งเลยนะ
อาจารย์ชอบกันตอนจบนี่แหละ
เก่งเก่งโอเคก็ถ้าถ้าในใจลึกๆจริงๆก็โอเคนะครับ เขาไม่ใช่ว่าเละเทะจนแบบโอ้โหไม่ได้อย่างนี้ไม่ขี้เหร่
แล้ว